สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวกันที่พิพิธภัณฑ์ทหารผ่านศึกเวียดนามนะครับ อยู่ที่ค่ายสุรศรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่พาทุกท่านมาดูก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะมีรายชื่อของทหารไทยนะครับ ที่ไปรบในสงครามเวียดนามแล้วก็เสียชีวิตนะครับ ส่วนรอบๆพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมี ยานพาหนะนะครับ ที่ใช้ในการรบในสงครามเวียดนามนะครับ ก็มาตั้งโชว์ดังกับเจ้าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับ น่าจะมีอายุการใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับ ดูจากสภาพนะครับ ส่วนเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่ได้ยินก็ไม่ใช่ของเจ้าลำนี้นะครับ เผอิญว่า ตัวสนามบินเนี่ยก็จะอยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์นะครับ วันนั้นมีเฮลิคอปเตอร์ขึ้นลงพอดีเลยนะครับ ก็เลยเก็บเสียงมาฝากไว้ด้วย สำหรับฝั่งตรงข้ามกับอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะเป็นเจ้าเครื่องบินนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องบิน ขนทหาร หรือ ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการรบในสงครามเวียดนามนั่นนะครับ เจ้าเครื่องบินลำนี้ก็เหมือนจะเป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์นะครับ เพราะว่าจะมีลำ ที่ขนาดใหญ่นะครับ เด็กๆหรือว่า ผู้ปกครองหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย ส่วนมากเวลาที่ผมขับรถผ่านก็จะเห็น มาเล่นมาดูกับเจ้าเครื่องบินลำนี้นะครับ แล้วก็ เห็นถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ทั้งสองข้างของเครื่องบินนะครับ ก็จะมีเจ้านี่นะครับ รถปืนนะฮะ น่าจะเป็นปืนกระบอกใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าเอาไว้สำหรับ ต่อสู้อากาศยาน แล้วก็ต่อสู้บนบกด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะไม่มีป้ายให้อ่านนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า เอาไว้ใช้ต่อสู้ยังไงนะครับ ส่วนตรงจุดนี้ครับก็จะเป็น รถจิ๊บทหารนะครับ เอาไว้ขนลำเลียง นะครับ ทหาร สำหรับ ท่านใดนะครับที่มาเที่ยวเมืองกาญนะครับ จุดนี้ก็ สามารถมาเที่ยวได้นะครับ เด็กๆน่าจะชอบแล้วก็เป็นความรู้นะครับในด้านประวัติศาสตร์ด้วยนะครับของสงครามเวียดนามนะครับว่าเป็นยังไง นอกจากบริเวณภายนอกของพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ด้านในอาคารพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผมไปเนี่ย มันเป็นช่วงเย็นละ ก็คงปิดทำการตามเวลานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ ด้านนอกนี้เราก็ดูได้ ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมานะครับ ถ้ามาเนี่ย พิพิธภัณฑ์นะครับ ก็อยู่ในค่ายสุรศรีนะครับ ถ้ามาจากตัวเมืองกาญเนี่ย มาเจอ สี่แยกตรงวัดลาดย่านะครับ แล้วก็ เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ก็จะเป็นเส้นลาดย่าบ่อพลอยนะครับ ก็มาอีกไม่ไกลครับ ประมาณ ประมาณ ห้าหก กิโลนะครับ ก็จะมีนะครับ ยานพาหนะที่ใช้ในการรบใน สงครามเวียดนามนะครับ ก็จะมีอยู่หลายจุดนะครับที่ให้เราได้ดูกัน ส่วน อี พี นี้นะครับ ผมก็ทำ เป็น อี พี คลิปสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากเพื่อที่ให้ดูว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ เผื่อใคร สนใจนะครับที่มาเมืองกาญละ ก็ถือว่ามาท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดนะครับใน ค่ายสุรศรีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นรถถังนะครับ ก็เป็นที่ชอบโปรดปรานของเด็กๆนะครับเนี่ย เวลา ที่ผมขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ เมื่อเมื่อสมัยก่อนนะครับ สมัยที่ยังเรียนอยู่ที่เมืองกาญเนี่ย ก็จะเห็นแทบทุกเย็นนะครับ เพราะว่าขับรถกลับบ้านช่วงเย็น ทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กนะครับ บางคนก็ นะ ขึ้นมาเล่นกันที่ตัวรถถังนี่นะครับ ก็ถือเป็นความสุขและก็การพักผ่อนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยในตัวนะครับ เอ่อท่านใดพาเด็กๆมาเนี่ยครับ ก็จะชอบปีนป่ายกันอย่างเงี้ยครับ กับ รถถังนี่นะฮะ
บรรจุกระสุน ยิง
สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการแนะนำนะครับ แหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งนะครับของทางเมืองกาญ ก็ขอทิ้งท้ายด้วยภาพ มุม สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตาม อี พี ต่อไปนะครับว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Happy Lit ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ